ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการจับคู่เจ้ารีโมทจิ๋วกับ Wi-Fi Switch ซึ่งใช้ได้ทั้ง Sonoff และ tuya เลยนะครับ ขอให้มันมีภาครับ อาร์ เอฟ ความถี่ สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์นะครับสำหรับการสาธิตผมก็จะนำมันมาประกอบเป็นชุดทดลองแบบนี้ เพื่อให้เรากดปุ่มง่ายๆนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่ม A B C D ของรีโมททั่วไปนะครับ สีขาว สีเหลือง สีส้ม และสีเขียวเรียงกันมานะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง อยู่ตรงนี้ เจ้ารีโมทจิ๋วก็อยู่ตรงนี้นะครับ เวลาที่เรากดปุ่ม A B C D ก็จะมีไฟปรากฏที่รีโมทจิ๋วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยใช้ Sonoff กับแอปพลิเคชัน eWeLink ผมอาจจะต้องไปเร็วสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าจุดที่เราสนใจเนี่ยเป็นการจับคู่เจ้ารีโมทจิ๋วกับ Wi-Fi Switch ด้านนี้ของ Sonoff ก็จะต่อกับสายไฟไว้นะครับ ด้านนี้เป็น Output ก็จะไปต่อกับหลอดไฟ เวลาจะนำไปติดตั้งก็จะอยู่ในโคมไฟหรือบนฝ้านะครับ เริ่มต้นเราก็ต้องเสียบปลั๊กนะครับ สังเกตไฟสีฟ้าตรงนี้ มันจะต้องกระพริบเป็น สาม ครั้งและหยุด หนึ่ง ครั้งแบบนี้นะครับ มันจะเข้าสู่โหมดจับคู่แล้ว จากนั้นเราก็มาที่สมาร์ทโฟนกด Add Quick Pairing Add one device Wi-Fi บ้านเรานะครับ ใส่ password ให้เรียบร้อย แล้วมันก็จะค้นหา แล้วก็จะมีแถบความคืบหน้าตรงนี้ สี่ อัน มันจะต้องวิ่งให้เต็มนี้ก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อของเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้นะครับ เวลาที่เราใช้งานจริง เราก็เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อห้องนะครับ ห้องนอนห้องนั่งเล่นอะไรก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนละกัน กด Done Got it เราก็จะได้ Wi-Fi Switch ตัวนี้มาอยู่ในหน้าจอของแอปพลิเคชัน eWeLink แล้วนะครับ เวลาใช้งาน ก็จะมีไฟอยู่ตรงนี้ กดเปิด กดปิด ทีนี้เวลาที่เราต้องการจะจับคู่กับรีโมทจิ๋วให้เรากดปุ่มสีดำค้างไว้จนไฟสีแดงกระพริบหนึ่งครั้ง เมื่อกระพริบหนึ่งครั้งแล้วให้เราปล่อยนิ้ว จากนั้นให้เรามากดปุ่มที่เราต้องการที่รีโมทจิ๋วกดค้างไว้ ห้า วินาที จากนั้นก็ปล่อยนิ้ว มันก็จะจับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ กดค้างไว้จนไฟกระพริบหนึ่งครั้งนะครับ ค้างครับ หนึ่งครั้งแล้วปล่อยนะครับ กดปุ่มที่ต้องการให้จับคู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปล่อยนิ้วนะครับ ตอนนี้มันก็จะจับคู่กันเรียบร้อยแล้ว ทดสอบครับ กด ตอนนี้เจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้จับคู่กับรีโมทจิ๋วที่ช่องที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้วิธีการยกเลิกการจับคู่ เพราะว่าในบางครั้งเราอาจจะมีการเปลี่ยนเจ้ารีโมทจิ๋วไปใช้กับจุดอื่น หรือจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเจ้า Wi-Fi Switch ตัวอื่นมาแทนที่นะครับ วิธีการยกเลิกการจับคู่เนี่ยให้เรากดปุ่มสีดำค้างไว้จนไฟ แอล อี ดี สีแดงกระพริบสองครั้ง เมื่อกระพริบสองครั้งแล้วให้ปล่อยนิ้ว จากนั้นให้มากดปุ่มที่เคยจับคู่เอาไว้ ห้า วินาที การจับคู่ก็จะยกเลิกให้แล้วนะครับ ลองดูนะครับ ตอนนี้ ปุ่มนี้ยังจับคู่อยู่กับ Wi-Fi Switch ตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะยกเลิกกดค้างไว้ครับ รอจนไฟ แอล อี ดี สีแดงกระพริบสองครั้ง หนึ่ง สอง ปล่อยนิ้วครับ กดตรงนี้ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ตอนนี้จะยกเลิกการจับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตก็คือไฟสีฟ้าจะกระพริบเหมือนกับการจับคู่ Wi-Fi ในครั้งแรกนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็เพียงแค่ถอดปลั๊กแล้วต่อไฟกลับเข้าไปใหม่ ก็จะสามารถควบคุม Wi-Fi ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะลองถอดปลั๊กแล้วเสียบเข้าไปใหม่ รอสักพักหนึ่งจนไฟสีฟ้ามันติดนิ่ง โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถควบคุมเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้ได้ ถ้ามันไปติดตั้งเอาไว้ในโคมไฟ ไฟสีฟ้าตัวนี้มันอาจจะรบกวนได้ เพราะว่าในโคมไฟมันจะโปร่งแสงใช่ไหมครับ เราก็จะต้องปิดสีฟ้านี้ก่อนนะครับ วิธีการปิดให้เราไปที่จุดจุดจุดทางขวาบนนี้นะครับ แล้วเลื่อนมาที่เมนู Network Indicator นะครับ สีฟ้าเนี่ยคือ Network Indicator อ่ะ ยกให้ดูใกล้ๆนะครับ ถ้าเรากดปิดมันก็จะดับไป แบบนี้นะครับ และอีกเมนูหนึ่งที่เราควรจะปรับไปด้วยนะครับ ก็คือ Power on State นะครับ เปลี่ยนเป็น Last State นะครับ แล้วก็กด Save ออกมา แบบนี้นะครับ การเซตแบบนี้เนี่ยนะครับ ตอนที่ไฟฟ้าดับมันจะจำสถานะล่าสุดของมัน แล้วเวลาที่ไฟกลับมาติดใหม่ มันก็จะเป็นสถานะนั้นนะครับ ทีนี้มีอีกเทคนิคนึงสำหรับการติดตั้งเจ้า Wi-Fi Switch Sonoff เนี่ยเราสามารถที่จะถอดฝาด้านนอกได้ชั้นหนึ่งนะครับ มันจะได้ช่วยระบายความร้อนให้ เวลาที่เราจะถอดเราใช้นิ้วโป้งดันตรงนี้ไว้นะครับ แล้วเราใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางดันปีกข้างหลังออกไปตรงๆ แบบนี้นะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีช่องระบายอากาศ เพราะว่าเวลาที่เราไปติดตั้งเอาไว้ในโคมไฟหรือว่าบนฝ้าเนี่ยมันก็จะมีอากาศร้อน การมีช่องระบายอากาศมันก็จะช่วยได้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเซต Wi-Fi Switch ที่เป็น tuya กันบ้างครับ